พอปริยัติปฏิบัติปฏิเวทได้แล้วก็ต่อจากนี้เธอก็เทศนาเออ เทศนานะ คือสั่งสอน สั่งสอนญาติโยมทั้งหลายว่าอบายมุขนี่มันไม่ดี ปากทางแห่งความเสื่อม ต้องสอนเธอต้องสอนรู้ไหมว่าเขากำลังจะเอาอบายมุขขึ้นมาเนี่ย เสื่อมทั้งนั้นมีชีวิตอยู่แล้วก็เสื่อมทั้งหลังจากตายแล้ว นี่นะจ๊ะ ต้องไปสอนเขานะชี้โทษให้เขาเห็น เพราะตอนนี้เขา กำลังจะมองไม่เห็นเนี่ย เขามองเห็นแต่เพียงดูได้อย่างเดียวก็ไม่ดูดูเสีย ดูได้อย่างเดียว ว่าเออเราทำผิดให้มันถูกดีกว่า เพราะเราห้ามคนเล่นการพนันไม่ได้ อันนี้คือเขาเขาอ้างนะ เธอเพิ่งฟังไว้ว่าเขาอ้าง ว่าการพนันเนี่ยห้ามไม่ได้ เอาเราก็ต้องสอนเขาสิ แล้วก็เงินตราไหลออกนอกประเทศอะไรอย่างนี้นะ เอาเราก็ต้องชี้โทษสิ แล้วอย่าไปเหมานะเขาบอกเขาเหมาว่าคนไทย คำว่าคนไทยแปลว่าหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย ก็เล่นการพนันเป็นนิสัยอยู่แล้ว ไม่จริง หัวหน้าฉันเล่นเปล่าอ้าวแสดงว่าไม่ใช่คนไทยทั้งหมด บางคน นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเล่นป่ะจ๊ะ ไม่เล่นเนี่ยไม่ไม่เล่นไม่ใช่คนไทยป้าไม่เล่นไม่กี่คนหรอก นี่จ๊ะ คนที่มีโมหะก็ครอบงำไม่เห็นผิดถูก ดีชั่วถูกผิดอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะจ๊ะ เราจะไปทำให้มัน อะไรล่ะทำของผิดให้มาของถูกแต่ก่อนดื่มสุรานี่นะ แต่เดิมคนตอนมีศีลมีธรรมมากเลยนะ เขาจะไม่ดื่มพอทำไมพอกิเลสกล้ากันมาก็จะแอบไปผลิตแต่ก็จะมีกฎเกณฑ์บังคับกันจะ ตักเตือนกัน ก็ก็ยังควบคุมกันได้นะสังคมก็ยังพอทนอยู่ได้ แต่ว่าต่อๆมามันก็มีการระบาดเพิ่มขึ้น ก็เลยมีกฎเกณฑ์ว่าต้องไปปราบ ปราบปราม ผู้ที่ ผลิตสุราแล้วก็ดื่มสุรานะ แต่ปราบไปปราบมาคนไปปราบหมดอารมณ์ เออไม่ทราบทำไมหมดอารมณ์ปราบไม่ใช่ปราบไม่ไหวแต่ว่าไม่ปราบ คือพอไปถึงไปจะจับหมดอารมณ์เงี้ยนั่นน่ะ เออหมดอารมณ์ปราบ เพราะว่าเขามีวิธีการทำไงก็ไม่ทราบหมดอารมณ์ แล้วก็เลยกลับมา ทีนี้มันก็เลยระบาดกันใหญ่เลยเพราะว่าผู้มีหน้าที่ที่จะทำนี้ไม่ทำอ่ะ พอไม่ทำก็มันก็เกิดขึ้น เยอะแยะ ในสุดก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเนี่ย ก็ เลยคิดแก้ปัญหา ด้วยการสร้างปัญหา บอกอ่ะงั้นเราเอาของผิดไปเป็นของถูกซะ ไม่ได้ถูกศีลธรรมนะถูกกฎหมาย ก็สมมุติกฎเกณฑ์ขึ้นมา ว่า เก็บภาษีอากร เพื่อเข้าส่วนกลาง แล้วก็ส่วนกลางเมื่อห้ามก็ไม่ได้ปราบไม่ไหวแล้วก็ที่จริงปราบได้แต่ไม่ปราบที่จริงชี้โทษได้เป็นกัลยาณมิตรได้แต่ไม่ทำก็จะเอาขึ้นมา แล้วก็จะได้เก็บภาษีเป็นส่วนกลาง แต่ปรากฏว่า ไอ้เงินที่ได้กับไอ้ไอ้สิ่งที่เสียเนี่ย ความหายนะที่เกิดขึ้น กับตัวมนุษย์ หรือประชาชนนั่นแหละมันมากกว่า ก็ไปคำนึงถึงหลังจากนั้นก็โอ้ก็เละเทะกันเรื่อยมาจนกระทั่ง ในปัจจุบันนี้ นั่นแค่สุรานะจ๊ะ ยังหายนะนั่นน่ะ เห็นไหม ที่ คณะกรรมการอะไรสสสสามสเนี่ย ท่านก็บอกแล้วเก็บภาษีเข้ามา ไม่กี่หมื่นล้านแต่เสียไปสามเท่าเป็นแสนล้านแสนกว่าล้าน กับเสียอวัยวะนี่ เสียอนาคตเสียผู้เสียคนเสียชีวิต สังคมเดือดร้อน มันประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้เลย นั่นเห็นไหมจ๊ะสสก็ยังยืนยันเนี่ย ว่าขนาดน้ำเมายังอย่างนี้แต่เอาการพนันขึ้นมาอีกเนี่ยยุ่งกันใหญ่เลยเนี่ยครูไม่ใหญ่ไม่เห็นด้วย นี่นะจ๊ะ